สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง Cap. knowledge โนหนึ่งไม้กินแมลงครับผม กลับมาอีกครั้งกับ The Series Sarracenia ใน part สี่ เพราะว่าตอนนี้ซาลาเราก็ กลับมามีชีวิตชีวามากขึ้น เราก็เลยกลับมาทำ ซาราซีเนีย ซึ่งก็ไม่ได้คาดคิดนะว่า ซาราซีเนียนี่จะเป็นที่ ฮิตที่นิยมรองจากหม้อข้าวหม้อแกงอีกเพราะว่าก่อนหน้านี้มันเป็นกาบหอยแครง แต่ไม่เดี๋ยวนี้มันอาจถ้าเป็นซาลาทำไมคนอยากรู้เรื่องซาลาเยอะขึ้นนะก็ ก็เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าซาลาตอนนี้เป็นเป็นยังไงบ้าง คือต้องบอกก่อนนะว่าสำหรับซาราซีเนียเนี่ย <coughs> Sarracenia จริงๆอ่ะ เออมันจริงๆมันชอบอากาศอบอุ่นด้วย และถ้ามันเลี้ยงแบบแบบอากาศ ร้อนน่ะคือร้อนอากาศร้อนบ้านเราเนี่ยมันมันยังไงวะ เอ่อร้อนชื้นแล้วมันร้อนแบบร้อนอบอ้าว มันไม่เหมือนอ่า คือมันเป็นพืชถิ่นแคลิฟอร์เนียก็อเมริกาที่จริงๆอันนั้นมันก็ร้อนนะ แต่ทีนี้เวลาความต่างอุณหภูมิช่วงกลางคืนอ่ะในบ้านเราอ่ะมันไม่ค่อย เขาเรียกว่ามันไม่ค่อย เย็นมากแต่ถ้าที่ที่อย่างที่ไทยธรรมชาติมันอ่ะความต่างอุณหภูมิมันจะเย็นค่อนข้างเย็นอ่ะไม่พูดเยอะ เรามาดูกันเลยดีกว่าว่าซาราซีเนียเราตอนนี้เป็นยังไง อย่าไปอย่าไปเทียบกับของโปเกสหรือโปฟองนะ มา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 ว่ามันเข้ามาถอยมาดูค่อยถอยมานะ อาจจะมีเสียงแทรกนิดนึงนะเดี๋ยวจะพยายามตัดน้อยไว้หน่อย โอเค นี่คือซาราซีเนียเราให้กล้องแผ่นไปดู ให้กล้องแผ่นไปดู ไอตัวนั้น <coughs> ไอ้นี่คือเอามาตั้งนานแล้วนะเลี้ยงมาตั้งแต่สมัยแบบกระปีดหนึ่งถ้าใครตามดู the series Sarracenia เนี่ย มันเล็กมากตอนนี้โตแล้ว แล้วก็ไล่ไล่มาเรื่อยๆนี่เรามีเอามาเพิ่มบ้างนะ เรามีมาเพิ่มเดี๋ยวเราเข้าไปคุยตรงเต่าก่อนนี่เราให้ insert ดูว่าสภาพณตอนนี้เป็นยังไง นี่อ่าโอเค ประมาณนี้สำหรับ คือกลับมาสักพักนะสำหรับซาราซีเนียเรานะ เอ่อ คืองี้ ชัยภูมิทำเลเนี่ยค่อนข้างสำคัญมากเลยนะสำหรับการเลี้ยงซาราซีเนียหรือ มันชัยภูมิไม่ดีเราก็ต้องพยายามปรับคือควบคุม อุณหภูมิสำหรับซาราซีเนียเนี่ย ซาราซีเนียนี่คือชอบแสงนะ แสงและแดดแต่ว่าในธรรมชาติเนี่ยมันแดดก็จริงแต่ว่ามันอุณหภูมิมันไม่ได้ร้อน ขนาดนี้คือมันไม่ได้อบอ้าวแบบบ้านเรา อ่ะตอนนี้ให้กล้องแพนมาดูนะเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยๆบอกไปทีละ step วันนี้เรามาดูเชิงลึกสำหรับซาราซีเนีย นะก็จะมี request กันมาอยากให้ทำซีรีส์ซาราซีเนียต่อเนี่ยอืม อ่ะเรามาไล่ตอนนี้กล้องไล่ที่อันนี้ตัว minor นี่ออกดอกไปแล้วเราไม่ได้ผสมหรืออะไร นะอะไรอย่างเงี้ยก็ไล่มาตรงนี้น่าเป็น flava นะถ้าจำไม่ผิดเราแยกมาสองกอ จะเห็นว่ามันบาน ไม่สุดเห็นไหม มันบานไม่ค่อยสุดนะแล้วจะมีเห็นไหม ความเหลืองๆที่หลังขอบนิดนึงเหลืองเนี่ยมันจริงๆมันมีเหลืองสีอะไรของมันนะแต่อันเนี้ยมันจะเห็นเหมือนไหม นะ บาง บางคนอาจจะแบบว่า ดูไม่ค่อยออก แต่ลักษณะอันเนี้ยมันเป็นเหลืองกล้องกล้องมาก่อน ให้มาเทียบกับไอ้ความความแห้งอันนี้ มันไม่ใช่ว่าแห้ง แต่ว่ามันเป็นความ ร้อน มันร้อนไป คืออุณหภูมิมันร้อนไม่ใช่แดด คือแดดก็ส่วนหนึ่งแหละแต่ว่าอุณหภูมิเนี่ยมันร้อน มันก็เลยมีอาการอย่างนั้น เพราะงั้นเนี่ย ซาลาเนี่ยจริงๆมันเลี้ยงปกติอะเลี้ยงได้อะไรสบายเลยแต่เมื่อมาเทียบกับ ตัวนอน พิตาอะไรวะเดี๋ยวมันอะไร Scarlet Bell ลูกผสมพิตาชิน่า Scarlet Bell นะตัวนี้แล้วก็มาตัวนี้อันเดียวกันนะ Scarlet Bell อันนั้นแหละแล้วก็อันนี้มาไล่มา นี่มีน้องใบเฟิร์นขึ้นมาดึงนิดนึง เอาออกนิดนึงอ่าเป็น ทำไมมันไม่เหมือนกัน แล้วดูสิ แดดเปรี้ยงมันแดงกล่ำเลยอะแดงกล่ำเห็นไหม ทำไมมันไม่เหมือนกัน อ้าวมันไม่เหมือนกัน พี่ฮะ ร้อนร้อนพี่ฮะ ซาลาไหนเลี้ยงง่าย ก็ต้องบอกเลยว่าพวกตัวแนวนอน เลี้ยงง่ายสุด ถ้าเป็นพันธุ์แท้ก็คือ Purpurea อ่ะ ดูรูปตัวอย่างไปนะ Purpurea เอ่อ พิตาชิน่าน่ะ พิตาชิน่าก็รูปผสมตัวนี้ตัวเนี้ยถ้าเป็นที่ ที่กำเนิดแหล่งกำเนิดมันก็คือมันจะอยู่ หลักๆไอ้พวกพิตาชิน่า purpurea เนี่ยมันจะอยู่ติดกับหนองน้ำ ติดกับหนองน้ำ feel แบบว่าติดหนองน้ำหรือก็คือแช่น้ำไป นะ แล้วก็แดดแต่พวกกลางดงอ่ะ กลางดงหมายความว่าพวกที่มันอยู่เป็นทุ่งทุ่งทุ่งแนวสะวันนา ก็คือพวก flava Flava ต่างๆ ฟอร์มต่างๆ Minor Rubra Alata Oreophila อะไรพวกนี้ ตอนนี้มันก็แบ่งชนิดออกไปอีกสองชนิดมั้งตัวแท้นะจำไม่ค่อยได้อะ เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าไล่ข้อมูลไปดูไปแล้วกันประมาณตอนก่อนมันแปดชนิดเดี๋ยวนี้มันพยายามแบ่งออกมาเป็นเก้าถึงสิบชนิดแล้ว นะ อ่ะเอาเราไม่พูดถึงชนิดนะเรามาพูดถึง เชิงลึกของมัน ดูทีละทีละอันเมื่ออ่ะกลับมาอีกรอบหนึ่ง ไออันนี้เมื่อกี้ที่บอกไปมันร้อนเนี่ยเห็นกลวยมันคดเห็นไหม กลวยมันไม่สมบูรณ์อันเนี้ย แล้วอันนี้คือขึ้นมาก็จริงแต่มันมันดัน เหลืองอันนี้ผมต้องใช้ไม้ดามดามไว้นะอย่างของโปเกสเขาจะทำเป็นซุ้ม เนี่ยของผมมีซุ้มแต่ผมไม่ได้เลี้ยงข้างใน แต่คือทำเป็นซุ้มแบบว่า มีผ้าผ้าใบปิดเนี่ยเพราะว่า มันเวลาเวลามันมีน้ำลงลงไปเยอะมันจะเอ็นหักเขาก็เลยกันไว้ ตัวยาวเนี่ยถ้าเป็นบอกว่าตัวที่เลี้ยงง่ายเนี่ย ผมให้ตัวนี้นะ ไมเนอร์ จริงๆชื่อมันบอกว่าไมเนอร์มันเหมือนมันเล็กนะจริงๆก็ไม่ได้เล็กนะ จริงมันใหญ่ ตัวนี้ค่อนข้างคล้ายดาริงโทเนียเอ้ยเขียนพูดเพี้ยนดาริงโทเนีย ไมเนอร์ มาดูที่ไมเนอร์อีกตัวไอเนี่ยเห็นไหมมันจะทนร้อนหน่อยนะมันจะไม่ค่อยมีอาการเหมือนกับไอตัวอันนี้น่าจะฟาว่านะมั้งเนี่ย หรือลูกผสมฟาว่า เห็นไหมอาการ ไม่มีใบ ที่ที่มันแบบว่า เนี่ยเหลืองไม่มีอาการใบไหม้ไม่ไม่เหมือนกัน แต่ตัวนี้ไมเนอร์ออกดอกนะอ่ะบางคนยังต้องถามอีกแหละ มันผสมกันยังไงครับพี่ก็ต้องเรียกกล้องเข้ามาอีกรอบกล้องเดินไปไหนกล้องมานี่ก่อน อ่ะ ถ้าตอนที่มันดอกมันออกใหม่ๆนะมันจะมีกลีบดอกออกมา ปึ๊ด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 อ่ะตอนนี้กลีบดอกมันทิ้งไปแล้วตัวที่เราเห็นตรงนี้ใช่ไหมนี่คือตัวเมีย มันจะมีอ่า ไอ้ไม่นี่คือตัวผู้พูดผิดตัวผู้มันจะเป็นเกสรคล้ายๆกับของหม้อสีเหลืองๆใช่ไหมแต่ตัวตัวเมียมันอยู่นี่ติ่ง อ่ะพลิกพลิกออกมานี่ฮะมันจะมีตรงนี้เห็นนะตรงนี้ตรงเล็บนี่ดำๆเห็นนะ ถ้าจับดูมันจะแบบมีเหมือนเหมือนเหมือนมีหงอนจะงอย เนี่ย เนี่ยนะ นี่ไม่มีแล้วนะ อันนี้อันนี้น่าจะชัด เดี๋ยวพยายามให้มันนั่นนะ เนี่ยเนี่ย นะ ไม่รู้ซูมอย่าง ซูมมันนะ โอเค เนี่ยแหละ ผู้ตัวผู้เนี่ยมาป้ายกับตัวเมียแต่ แต่ ไม่ใช่ในดอกเดียว หมายความว่าไง ก็ต้องอีกต้นหนึ่ง ออกดอกไอ้นี่ออกดอก แล้วก็เอาของไอ้ตัวเนี้ยของตัวใต้นี้มาป้ายฟึดฟึดฟึดไอ้นี่ก็มาป้ายฟึดฟึดไขว้กัน cross กันสลับต้นมันไม่ได้ในตัวเดียว แค่นั้นเลย และปัจจัยอันหนึ่งที่ทำให้มันจะติดฝัก อุณหภูมิ เอ่อไม่ควรเกินสามสิบนะ ถ้ายี่สิบห้านี่กำลังดีเลย มันเป็นไม้ที่ในแนว intermediate นะแล้วกันถ้าเอ่อเลี้ยงในโรงเรือน อี แวป ก็ได้อยู่เลย โอเคเพราะว่ามันก็ควบคุมอุณหภูมิได้ในระดับหนึ่งถึงมันจะไม่ได้เย็นนะ อืม นี่คืออีกอันหนึ่งที่หลายคนน่าจะถาม ยังไงบ้านบ้านผมเนี่ยมันที่สวนเนี่ย มันมันไม่ได้ละยากเพราะว่าอากาศมันร้อนด้วยและอากาศแต่ถ้าช่วงหนาวก็ได้ลุ้น เพราะว่ามันจะออกหลังจากช่วงปีใหม่ ดอกเนี่ย ถ้าถ้าเป็นของโปรเกสเนี่ยนะ เขาจะเริ่มพักตัวตอนช่วงปีใหม่หลังปีใหม่ไปอากาศมันจะเย็น ประมาณสิบหกองศาสิบห้าองศาสิบหกองศาเนี่ยมันจะพักตัวการพักตัวเคยทำไปใน part ก่อนแล้ว part ก่อนมันจะมาขึ้นแค่เป็นเล็กๆอย่างนี้ ทั้งนั้นเลยแล้วก็จบ มันจะไม่โตขึ้นมันจะขึ้นเล็กๆอย่างเงี้ยอย่างที่กล้องซูมให้ดูนะแค่นั้นแล้วก็จบหรือมันจะมีอาการลักษณะคล้ายๆอย่างนี้ อันนี้ไม่ใช่นะแต่ให้ดูว่าแต่มันจะหัวแหลมมันจะไม่เป็นทรงอย่างนี้ อืม นี่คืออีกเชิงลึกของมัน นะอันนี้คือที่ไอ้นี่คือเรามารู้จักมันเรื่อยๆต่อมา ขยับมาดูกระถางที่สี่ ซึ่งเหมือนกันสกาเลตเวล กระถางสามนิ้วกับสี่นิ้วตัวนี้ ถ้าถ้าแนะนำก็คือเนี่ยง่ายสุด แล้วทนแดดบ้านเรามากทนอุณหภูมิได้ถึงเกือบสี่สิบร่วมสี่สิบองศาเลย เห็นไหมความสมบูรณ์มันความแดงของมัน นะถ้าชื้นกว่านี้ถ้าบ้านผมชื้นกว่านี้มันจะแดงเถือกยิ่งกว่านี้อีก นี่ยังไม่แดงมากนะนี่ถือว่าแดงแบบปานกลางปกติ อืม ยังไม่เท่าไหร่ <coughs> ทีนี้มาดู ไซส์นี้ อ่ะ ลูบรากับฟลาวา อันนี้ไม่รู้ฟลาวาอะไรนะ ของโปเกสเขา นี่อันนี้อันนี้อันนี้ลูบรา เคยมีอาราต้าอีกตัวแต่โอริโอฟิล่าที่จะเล็กจะเลี้ยงยากหน่อยโตช้ามาก อืม อ่ะเรามาดูอันนี้พวกนี้ ก็พอทนกับอากาศบ้านเราได้ Sarracenia พี่ฮะ ซาลาชนิดไหน มัน มันมันมันใหญ่สุดนะคะพี่ ก็ต้องบอกว่าเป็นของ ผมว่าเป็นฟาว่านะ ตัวนี้ เนี่ยพวกฟาว่าเนี่ยพวกลูกผสมฟาว่า พวกนี้มันค่อนข้างใหญ่อ่ะไปย้อนดู สองปีที่แล้วว่าน่าจะสองปีที่แล้วนะของโปเกสนะ อี พี ของโปเกส ซาลาเขาเนี่ย สูงเท่านี้ที่ผมสูงร้อยหกสิบกว่า หกสิบสี่หกสิบห้า หกสิบหกสิบห้าไม่เกินประมาณเนี้ยหกสิบห้าหกหกเจ็ดเนี่ย ซาลาเขาสูงเท่านี้ไปดู สวนสายหมอกฟาร์มแอนด์โฮมสเตย์ part สอง โคตรใหญ่ แต่ของเขามันพักตัวแล้วเวลามันจะกลับมาหลังจากพักตัวนะจะบอกให้ว่ามัน โคตรสดชื่นโคตรอลังการ แต่ถ้าเป็นของแฟรงกี้ Carnivorous ของน้องแฟรงค์น้องฟลอง เขาไม่เคยพักตัวเลยแต่แค่แบบอาจจะมีชะงักเลยเพราะว่า อุณหภูมิมันไม่ได้ทำให้พักตัวอ่าอันนั้นทางตะวันออกอืมภาคตะวันออกบ้านเรา อืม อ่ะนี่อีกหนึ่งอัน และอีกปริศนาหนึ่ง ที่ หลายคนสงสัยอันนี้อันนี้เราไขปริศนาให้แล้วนะเรื่องใบบ้องมันหงิกมันตรงขึ้นมาไม่สวยตามหลักแล้วซาลามันต้องขึ้นมาประมาณนี้ อันนี้คือคือมาตรฐานที่ถูก เนี่ยหรือแนวแนวออกไปประมาณนี้พอได้คือมันต้องขึ้นตรงอย่างนี้ ขึ้นตรงอย่างนี้ ขึ้นตรงขึ้นมา อย่างนี้ก็ยังไม่ใช่นะ อย่างนี้ก็ยังไม่ไม่ถือว่านั่นไม่ถือว่า work เท่าไหร่ อืมอย่างเงี้ย ทีเนี้ยอีกอีกปัญหาหนึ่งแต่กล้องก็ต้องดูอีกกล้องอย่าเพิ่งไป เห็นไหมเห็นรอยไหม ตรงที่ ตรงที่ปลายนิ้วเห็นไหมเห็นรอยไหม รอยพวกเนี้ย มันจะเป็นเอ่อหนึ่งเรื่องความร้อนใช่ไหมสองมันจะมีแมลง แมลงดูดน้ำเลี้ยงพวกเพี้ยอะไรเนี่ยแหละแต่มันเล็กๆเพี้ยไฟเพี้ยเพี้ยหอยก็มีบ้างนะแต่แต่เพี้ยหอยเราเห็นชัดอยู่แล้วเนี่ยเพี้ยไฟเพี้ย เอ่อ พวกเพี้ยแล้วกันที่มันดูดเป็นแมลงที่มันดูดน้ำเลี้ยงพวกนี้แหละมันจะทำให้การโตของบ้องเนี่ยหงิก อากาศร้อนก็ส่วนหนึ่งนะอากาศร้อนก็ส่วนหนึ่งแล้วก็ การโตของมันเนี่ยถ้ามีแมลงเนี่ยอันนี้โอเค อันนี้โตโอเคเนี่ยเห็นว่าโตพอมัน step โตขึ้นมาเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ โอเค ได้ นี่แหละ ถ้ามันมีแมลงมีอะไรพวกเนี้ย ซาลาเนี่ยแมลงชอบมาก ถ้าไม่ พ่นยาเลยอ่ะ มีปัญหานิดนึง เรื่องโต และถ้าเราปล่อยไว้นานๆก็มีปัญหา จริงๆซาลามีไม่ใช่แค่แมลงเดียวบางที่ จิ้งจก ลงไปอยู่ ในบ้องถ้าบ้องใหญ่มันจะลงไปบ้องคือมันดักแมลงหรือเป็นเขียดตัวเล็กๆเข้าไปเนี่ยมันก็คือไปอยู่ในบ้องดักแมลงแล้วปัญหาคืออะไร ปัญหาก็คือว่า มันตัวมันใหญ่ใช่ไหมพอมันลงไปในบ้องเงี้ย พอเวลามันลงในบ้องปุ๊บไอเนี่ยบ้องมันจะเล็กเรื่อยๆแล้วก็ลื่นใช่ไหม มันก็เหมือนโดนบีบแหละตัวมันไปบีบพวกน้ำเลี้ยงของบ้องแล้วก็จะเห็นว่าบางทีมันจะแห้ง ตรงกลาง ไม่มีตัวอย่างแฮะ แต่เคยเคยทำอันนี้เคยพูดไปแล้วใน part เก่า มันจะมันจะมันจะแห้งประมาณตรงกลางประมาณเนี่ย feel ประมาณนี้อันนี้ไม่ใช่ในนี่น้ำแมลง feel ประมาณเนี้ย ก็ทำให้บ้องเสีย อืม และก็มีคำถามอีกอันหนึ่งว่ะที่ เคยได้เป็นคำถามมา พี่ฮะ Sarracenia ควรหล่อน้ำหรือไม่ควรหล่อน้ำครับพี่ บางคนก็บอกว่าไม่ต้องหล่อก็ได้ บางคนก็จะบอกว่าหล่อ แต่ถ้าหล่ออย่างนี้มัน มันเต้ย Cap knowledge นะถ้าหล่ออย่างนี้ <laughs> อ่ะอยากให้เทียบดูนะเดี๋ยวดู insert ไปด้วย เดี๋ยว insert เราจะให้ insert เพราะตอนนี้มันร้อนพอเป็น insert แล้วไม่อยากไม่อยากเดินไปว่ะ อยู่หน้าบ้าน ไม่ได้หล่อน้ำ แล้วภาพ insert มา นี่คืออยู่หน้าบ้านไม่ได้หล่อน้ำมัน ก็จะให้เห็นมันไม่เคยใหญ่เลยนะ ไอ้นี่คือไม่ได้หล่อน้ำ แต่แต่บางอันเนี่ยมันจะใส่ถาดถาดหลุม ไอ้ถาดถาดถาดเฉยๆแล้วมันจะมีน้ำขังแต่มันแป๊บเดียววันสองวันมันก็จะระเหิดระเหยไปแล้วเราก็เหมือนกับไม่ได้เติมตลอด และมาเทียบกับที่วางอยู่ตรงนี้ ตรงคอกเสานี้ปึ้งปึ้งปึ้ง นี่คือหล่อน้ำ เนี่ยหล่อน้ำหมดเลยพวกนี้หล่อน้ำ อีกอันนึง อุปสรรคสำคัญของมันที่ทำให้มันโตช้าหรือมันไม่ค่อยโตด้วยก็คือ ตะไคร่ เนี่ยเครื่องปลูกมันเริ่มมีตะไคร่ ตะไคร่ก็คืออีกอันหนึ่งที่ยังไปพันรากบ้าง เอ่อที่มีเพี้ยเกาะขาวไอ้ไม่ใช่เพี้ยเกาะตะไคร่แหละส่วนใหญ่หลักๆคือตะไคร่ที่มันไปเกาะ อย่างไอ้ไอ้พวกนี้ก็ต้องเริ่มเปลี่ยนขยายเครื่องปลูกหน่อยนึง จริงๆก็ควรเป็นสแฟกนัมมอสด้วยนะเพราะว่ามันใช้ได้นาน อาจจะผสมหินภูเขาไฟ เบอร์เบอร์ศูนย์เบอร์หนึ่งบ้างอะไรอย่างเงี้ย หรือว่ามีวัชพืชเกาะอะไรอย่างเงี้ย พวกเนี้ยก็เป็นอุปสรรคสำคัญ ในการที่ว่ามันทำให้โตช้าหรือไม่ค่อยโต เห็นไหม ซาลาเนี่ย เบื้องลึกแล้วอ่ะ โรคภัยไข้เจ็บของมันเนี่ยก็ค่อนข้างเยอะอยู่แต่แค่เราฉีด ผมจะฉีดทุกอาทิตย์ ตอนนี้ใช้เป็น กันเน่า ตัวกันเน่า ไปดูใน top สิบ เรื่องแมลงแล้วกันมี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 บอกเคยทำและเรื่องปุ๋ยไอ้เรื่องยาเรื่องอะไรแล้วก็ ใช้ ส้มควันไม้ช่วย สองอัน ก็คือฉีดทุกอาทิตย์แหละฉีดทุกอาทิตย์เลย เพราะว่าเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยบางทีพลาดไปนิดเดียวเห็นไหมหงิกเนี่ยนะ ไม่สวยเลย มันหงิกแล้วอะ อันนี้ก็ยังมีบ้างแต่อันนี้มันหงิกไปเลย เนี่ย โดนแมลงไป แต่อันนี้คือมาเนี่ยสั่งสั่งโปรเกรสมาสัก ประมาณ หลายเดือนแล้วล่ะ สามเดือนได้แล้วมั้งสามสี่เดือนแต่นี้ไม่มีปัญหาอะไรเท่าไหร่ แค่ไม่ค่อยมีปัญหาเพราะว่าอัดยาไอ้ปุ๋ยไว้อัดยาไว้ตลอดอ้าวแล้วปุ๋ย ถามว่าใส่ออสโมโคสได้ไหมมันก็ใส่ได้แต่ใส่นิดเดียวนะพอ ปุ๋ยคอกแบบพ่นก็น่าจะใช้ได้แต่ว่ามันมันบางๆนะ ก็น่าจะช่วยช่วยแบบพวกไม้เล็กๆอ่ะ ให้มันโตเร็วได้แต่ไม่ไม่ต้องไปถี่หรืออะไรมากนะแบบอาทิตย์สองอาทิตย์ครั้งอะไรเนี่ยดูความโตของมันและมีอีกอันนึง ปุ๋ยอันนี้อันนึง เรา เอ่อได้รับการสนับสนุนใช่ป่ะได้รับการสนับสนุนจากเอ่อเดี๋ยวนี้ตอนนี้เรามีนี่นะ ประกวด ภาพถ่าย พวกไม้กินแมลงในกลุ่ม Cap Knowledge ใครยังไม่ได้เข้าไปในกลุ่มนะไปดูด้วยเข้าไปในกลุ่มด้วยเพราะมีประกวดทุกเดือนมีตัวนี้ Plant Rail นะ ตัวนี้ต้องขอบคุณผู้สนับสนุน นะ จากเพจนี้ อ่าซึ่งใครสนใจสั่งได้คือเป็นปุ๋ยที่ก็ค่อนข้างโอเคเลย แต่ยังไม่เคยลองใช้กับซาลานะเขาเขาส่วนใหญ่ตอนนี้เขาใช้กับกับไม่ใช่หม้อข้าวหม้อแกงลิงกันแต่ดูแล้วก็น่าจะใช้ได้เดี๋ยวจะต้องลองดู ตัวนี้ค่อนข้างดีหลายคนแต่ว่าอย่าอย่าไปใช้เยอะ นะมันก็จะมีสูตรของพวก ชีวภาพเข้ามาสู่พวกปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักอะไรของเขานะแต่ในผมไม่รู้กรรมวิธีนะอันนี้ พวกเนี้ย พอเราพ่นไปมันจะเห็นถ้ามันเห็นการโตเป็นปุ๋ยมันอัดฮอร์โมนเร็ว ถือว่าเป็นปุ๋ยที่โอเคเลยแต่ว่าอย่าไปใช้เยอะสำหรับไม้กินแมลงอย่าไปอัดเยอะ มันเพราะว่าปุ๋ยเราก็รู้อยู่แล้วอาหารหลักพืชธาตุถ้ามันครบเนี่ยมันก็จะไปเร็วแต่ถ้ามันมากเข้าก็เหมือนคนเวลาแบบกินอะไรมากๆเข้าอ่ะ จากที่มันดีมันก็กลายเป็นไม่ดีแต่ว่าปุ๋ยตัวนี้ดี นะยกมาอีกทีหนึ่ง นะไปลอง F ได้นะขึ้นเพจให้ นะแล้วก็ไปลองสอบถามคุณดูราคาไม่เท่าไหร่ไม่ไม่ไม่แพงมากไม่แพงไม่แพงเนี่ยใช้คำว่าไม่แพง นะ สอบถามดู ลองใช้ดูเดี๋ยวจะมาลองใช้แล้วเดี๋ยวหลังจากใช้เนี่ยเดี๋ยวจะมาอัปเดตอัพไม่ใช่อัปเดตอัปเดตใน part five ต่อ แล้วกัน อ่า อีกเรื่องหนึ่งยังไม่หมด ไหนๆก็พูดหมดแล้วนะ อันนี้จะต่อเนื่องจาก part four ไป part five ด้วยเดี๋ยวเราทำให้ดู ถ้าสังเกตอ่ะกลับมา insert อีกรอบหนึ่งปื๊ด เห็นไหม ใน insert เราจะเห็นเป็นถาดหล่อน้ำแล้วจะมีเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะ แหนแหนใหญ่จอกแหน อันใหญ่ เราหล่อน้ำไว้ด้วยเห็นป่ะ เนี่ยก็คือตัวป้องกันตะไคร่แต่คือตะไคร่ไม่ใช่ไม่ขึ้นนะมันก็ขึ้นแหละแต่แค่ว่าน้อยลงเพราะตะไคร่มันก็จะไปเกาะพวกจอกแหนใช่ไหม ตะไคร่เมื่อกี้บอกไปก่อนหน้านี้แล้วว่า พวกเนี้ยทั้งตะไคร่หรือวัชพืชอะไรพวกเนี้ยไอ้วัชพืชไม่เท่าไหร่แต่ตะไคร่อะถ้ามันไปเกาะรากไปอะไรมันก็จะมีปัญหาและการหล่อน้ำเทียบให้ดูแล้วว่าหล่อน้ำอ่ะ มันโตได้ดีกว่าไม่หล่อน้ำ อืมแต่น้ำคือเคล็ดลับสำคัญ เพราะในธรรมชาติคือน้ำมันใส น้ำใสไม่มีตะไคร่โตดีบวกกับอุณหภูมิ พี่ฮะเราจะอยากจะเลี้ยงให้มันเป็นกอทำไงฮะเอ้ามาดูอีกรอบหนึ่ง อืม ตอนนี้มันเป็นเง่า นะ แต่เง่าเราอ่ะมีปัญหานิดนึง ซึ่งซาลามันจะเป็นพืชที่มันโตไปอย่างนี้หรือว่ามันออกมาตรงนี้มันก็จะ ม้วนขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยอันนี้เห็นชัด เนี่ยม้วนขึ้นมาเรื่อยๆนะ มันก็จะม้วนไปเรื่อยๆมุดเหมือนมุดหัวลงเหมือนกาบหอยแครงอ่ะ อืม พวกเนี้ย หัวเราอ่ะยังไม่ต้องไปตัดตราบใดที่มันยังไม่แยกออก ซึ่ง อย่าง Scarlet Bell เนี่ย มันมาจากอันเดียวแล้วมันแยกออกอันนี้เราแยกไปได้ ถ้าซาราซีเนียถ้าหัวไม่ใหญ่อะไปไม่ต้องไปแยกมัน อืมเพราะว่าสารอาหารมันน้อย พอแยกแล้วสารอาหารไม่มีมันก็ม่อง เวลาถ้าแยกจริงก็ต้องอัดปุ๋ยไปด้วย อ่าเพิ่มขึ้นมาให้มันมีสารอาหาร อัดเข้าไป นะ อันนี้อันหนึ่งถ้าจะเลี้ยงให้งามก็ไม่ต้องไปแยก เลี้ยงเง่ามัน ถึงเวลาที่มันชะงักปุ๊บเราตัด แล้วก็ให้มันขึ้นใหม่คล้ายๆกับบางคนอาจจะแบบอยากจะลอง ก็คือไปแช่เย็นทำเหมือนกับหอยแครงกาบหอยแครงทำไปเจ็ด part แล้วซาลาเพิ่งสี่ part ถ้าเราจะแบบบังคับให้มันพักตัว ตัดปุ๊บไปแช่เย็นเลยแค่อาทิตย์เดียวก็พอแล้วก็ออกมา อาทิตย์สองอาทิตย์น่ะจริงๆอาทิตย์สองอาทิตย์ไม่เกินนี้ก็พอแล้วแล้วก็ออกมาแล้วก็ ปลูกใหม่ปรับใหม่แล้วมันก็จะกลับขึ้นมางามสะพรั่ง การที่จะให้มันกอหนึ่ง น้ำต้องใสไม่มีตะไคร่ อี พี ของ อี พี นู้น อี พี สิบ อี พี สิบ ของ Raptor Plant เขาทำเป็น ถาดกว้างๆแต่ แต่ว่าเขาก็ไม่ได้เป็นหมุนเวียนนะเขาเป็นถาดกว้างๆน้ำแล้วก็ไหลถ่ายเทของโปเกต เป็นถาดนี้แล้วก็เปิดแล้วก็เทน้ำออกแล้วก็ไหล แต่ของฝรั่ง เป็นถาดแล้วก็มีออกซิเจน มีน้ำแรงดันไหล หมุนเวียนเหมือนกับธรรมชาติ บวกกับ คือมันก็ไม่เป็นตะไคร่นะมันไม่เป็นตะไคร่เพราะมันเป็นเป็นเป็นออกซิเจนไหลหมุนเวียนดูตลอด บวกกับแสงบวกกับอุณหภูมิ ของเขามันไม่ได้ร้อนจัดเหมือนบ้านเรา เดี๋ยวผมจะทำอย่างนั้น มอเตอร์มีแล้ว เดี๋ยวจะทำเป็นอ่างกระมังทำ ต่อเนื่องไป part ห้าหกเลยแล้วมาดูกัน แล้วดูกันว่ามันจะได้ผลขนาดไหนแต่เราอะแพ้อุณหภูมิแน่ๆ แต่มันจะช่วยให้ได้ขนาดไหนเราอาจจะไม่ใหญ่แน่ๆแหละเพราะเราแพ้อุณหภูมิ แต่จะดูว่ามันเป็นกอได้ขนาดไหน แล้วมันจะจริงอย่างที่ผมพูดไหมซึ่งจริงๆแล้วเขาทำกันอย่างนั้นนะ บางคนมือใหม่แม่งไม่เชื่อไอ้พวกน้ำล้นรู้มากเนี่ย มันก็จะมีอะไรที่มันมาโต้ตอบเรา แต่เราเป็นโนหนึ่งไง ไม่ได้แดกกูหรอกเหมือนนักคอมป่ะ <laughs> เออจริงๆอ่ะคือทำเป็นเป็นระบบ rotation หมุนเวียน อืม นะไม่รู้ว่าที่พูดพูดมาถ้าขึ้นภาพตัวอย่างให้ได้ก็จะขึ้นให้ดูว่ามันเป็นยังไงนะหรือไปย้อนดูอ่ะอย่างของของโปเกสของโปโจแรปเตอร์แพนเนี่ย ไปดูว่าเขาทำอย่างนั้นแต่เพียงแต่เขาไม่ได้ใส่ มอเตอร์น้ำหมุนเวียนแต่เดี๋ยวเราจะใส่ เราจะใส่เดี๋ยวต้องหาที่ก่อน แล้วเดี๋ยวมาต่อกันที่ part ห้าหกเดี๋ยวจะซีรีส์หกเจ็ดยาวเลย มาดูว่าจะทำให้มันเป็นกอขึ้น ยังไงในบ้านเราเนี่ยนะ เทพ Sarracenia เนี่ย มีอยู่ด้วยกันตอนนี้นะ สามคน บวกหนึ่งแล้ว ใครที่ดู งานประกวดไม้กินแมลงทางภาคใต้ผมลงไปสองปีแล้วนะ
ซาลาซีเนีย
เห็นซาลาไหม
อืม ของลุงเนก
นั่นคือเลี้ยงทางภาคใต้
โอ้ ของลุงเนกนะเนี่ย
นั่นคือของ
อันนี้อะไร อันนี้อะไรของใครเนี่ย
ของคอลเลกเตอร์เคน เขาอยู่กรุงชิงกรุงชิงมัน่เป็นภูเขา
เบอร์เอ อเอาของเคนอืม
สูงประมาณสี่ร้อย หกร้อย เมตร
นี่ของเคน
อากาศได้
ของคุณนะฮะ
วางไว้เฉยๆมันก็
ของคุณฮะกี่กี่รางวัลฮะปีนี้ฮะ
งามแล้ว เห็นไหมถ้าผมจะเป็นรองก็คือเรื่องอากาศแหละถ้าผมอุปกรณ์อะไรครบมันขาดแค่เรื่องอากาศอย่างเดียวแต่มันไม่ต้องไปถึงขนาดให้มันเย็นศาลามันไม่ต้องถึงขนาดเย็น
ห้าแล้วโอ้โห คุณครองเลยนะซาลา
มันแค่อากาศอบอุ่นอ่ะสามสิบก็ได้แล้ว เพราะเนี่ยเห็นอยู่เนี่ยร้อนเนี่ย แดงไปเพียงแต่ว่ามันยังไม่ได้ใหญ่อลังการเท่านั้นแต่ของโฟฟองเนี่ยใหญ่ เพราะว่าตอนคืนเขา ภาคตะวันออกพื้นที่ราบไงอาจจะเหนือระดับน้ำทะเลร้อยสองร้อยเมตรอย่างเงี้ย นั่นแหละ คือความต่างของอุณหภูมินั่นแหละคืออีกความลับหนึ่งเชิงลึกของการปลูกเลี้ยงที่มันงาม นั่นเอง เสื้อ Cap Knowledge ตอนนี้เรามีลายมิลาวาโกโบซ่า ผมใส่อยู่เนี่ยนะโอ้โหโคตรสวยเลยว่ะแล้วก็ลาย Cap Knowledge นะจ๊ะตอนนี้มีทั้งไซส์ S ไซส์ M ไซส์ L ไซส์ L สอง L ไซส์ L สี่ L ห้า L หก เอ็กซ์ แอล ซึ่งใครสนใจนะติดต่อได้ที่เพจ Cap Knowledge ได้เลยนะจ๊ะหรือถ้าใครอยากสนับสนุนช่อง เพื่อเป็นทุนในการลุยสวน เดินป่า ไป พา พา ทุกคนไปดูหม้อไป สู่รู้สวนต่างๆมันใช้งบประมาณเพราะงั้นใครอยากสนับสนุนช่องเสื้อ Cap Knowledge นะจ๊ะแล้วก็ยังมีกาแฟ Slot Roasted Coffee ด้วยอืมอร่อยมากและมีขายทั้งใน ไลน์แมน มีขายทั้งในเพจ Slot Roasted Coffee ซึ่งใครสนใจก็อันนั้นกาแฟก็คือเพจ Slot Roasted Coffee เสื้อเพจ Cap Knowledge และเรามีกลุ่มตอนนี้มีกลุ่ม Cap Knowledge เนี่ยมีประกวดภาพถ่ายทุกเดือนภาพถ่ายไม้กินแมลงเราจะหมุนเปลี่ยนกันไป เข้าไปในกลุ่มได้นะจ๊ะแล้วกลุ่มเราเนี่ยเปิดโอกาสให้เขียนบทความไปเขียนบทความกันด้วยหรือไปเขียนประสบการณ์การเลี้ยง ไปอวดไปโชว์ไปโม้ไปขี้คุยในนั้นได้หมดเลย นะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งชอบคลิปไหน Super Thanks คลิปนั้น นะเรามีช่องทางในการสนับสนุนช่อง Cap Knowledge เราเยอะ เพราะฉะนั้นก็ฝากทุกคนด้วยแล้วก็อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ด้วยสำหรับ ซีรีส์ Sarracenia part four เอาเท่านี้ก่อน part five เดี๋ยวมาดูอัปเดตว่าซาลาเราจะเลี้ยงไม่ได้ประสบความสำเร็จแบบ ทำเลอะไรเป็นไม่ได้อะแต่มันจะประสบความสำเร็จหรือไม่ติดตามกัน